ครับผมก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายกระเบื้องนั่นเองก็หลังจากที่มีคนมาขอให้ผมทำ Super God ยีนผมขอบอกเลยนะว่าผมขอไม่ทำนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะไปทำก็เดี๋ยวจะโดนประเด็นดราม่าหลายๆเรื่องเข้าอีก แล้วก็ขอแนะนำนะว่ามีอยู่ช่องหนึ่งทำนะครับเป็นช่องแฟนนิยายนะครับทำเอาไว้เยอะแล้วล่ะทำจนเกือบจะถึงตอน 2060 ละถ้าเกิดอดทนอีกสัก5ตอนพรุ่งนี้เขาก็น่าจะลงแล้วนะทุกคนนะถึงตอนที่ 2060 อย่างที่ขอเอาไว้นะครับก็ลองไปติดตามฟังกันได้นะไม่ใช่เป็นเสียงของคนเล่านะครับทุกคนเป็นใช้โปรแกรมอ่านนะครับแต่ว่าเขาปรับให้มันฟังง่ายขึ้นนะก็ลองไปหาฟังดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะยึดหลักในการทำเนื้อหาในนิยายในช่องผมต่อไปนะครับจะไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนออะไรดีๆเนี่ยก็เสนอแนะเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดว่าผมเห็นว่ามันสามารถหยิบมาใช้ปรับปรุงช่องของผมได้เนี่ยผมก็ขอบคุณแล้วก็จะเอามาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผมไปกันเลยครับฟังอาร์คกันต่อนะ Ark the Legend ตอนที่ 155 ซอมบี้ แล้วก็นะครับ ในเมื่อเป็นแบบนี้เวลาผมจะตัดต่องานมันก็ง่ายขึ้นด้วยไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะผมยังสามารถใช้ดวงตาถ่ายทำการต่อสู้แล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์ได้ด้วยว่าตรงไหนมันมีเรื่องเร่งด่วนอะไรยังไงนะ ว่าแต่พอดวงตานายออกไปทั้งสองข้างแล้วจะมองเห็นได้ยังไงล่ะ ก็กล้องวิเศษไงครับ บุ๊กซิลนำเอากล้องวิเศษออกมาจากนั้นจึงได้ดึงสายพิเศษจากตัวกล้องเสียบเข้าไปเข้าด้านหลังของศีรษะ เจ้าสิ่งนี้ช่วยผมได้เห็นทุกภาพที่ถ่ายผ่านกล้องได้ เมื่อผนวกรวมเข้ากับกล้องวิเศษด้วยแล้วบุ๊กซิลได้หัวเราะและพูดกล่าวเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติ ดวงตาทั้งสองที่กำลังลอยอยู่ใกล้เคียงเขาก็คล้ายกับจะหัวเราะตามไปด้วย แต่อาร์คนั้นขำไม่ออก นี่ไม่ใช่แค่ไซบอร์กแล้ว อีกฝ่ายเริ่มจะกลายเป็น monster ประหลาดไปทีละน้อย มัน น่าทึ่งจริงๆ ใช่ไหมล่ะครับใช่ไหมล่ะได้เห็นประโยชน์ของการถูกดูดเลือดก็ตอนนี้เนี่ยแหละ แบกิวพันแค้นเสียงส่งมากับท่าทีออกนอกหน้านี้ <laughs> นี่จะเป็นปฏิวัติวงการ casting ของเกมนี้ไม่น้อยเลยนะ สถานีโทรทัศน์จะต้องน้ำลายไหลแน่เลย นี่เองจึงเป็นที่มาที่ไปของการที่บุ๊กซิลตื่นเต้นยินดีจนออกนอกหน้า บุ๊กซิลตอนนี้กำลังจะได้รับเงินจำนวนไม่น้อยจากการขายสิทธิ์ของวิดีโอในเกม แม้ว่าเรื่องนี้จะโดนอาร์คพบเจอและทำสัญญาการแบ่งรายได้ 50% ก็ตามทว่าเรื่องน่ายินดีเยี่ยงนี้ก็ยังคงน่ายินดีอยู่ดีนั่นแหละ ตอนนี้สัญญาเฉพาะกับช่องโทรทัศน์คงจะไม่ได้เป็นแค่ฝันอีกต่อไป อาร์คนิมหลังจากนี้ช่วยทำให้เกิดฉากที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับ บุ๊กซิลคล้ายกับว่าจะกู่ไม่กลับแล้ว ตอนนี้อีกฝ่ายกำลังร้องขอเกมบังคับให้อาร์คเป็นตัวแสดงที่นำพาไปยังสถานการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจ ทั้งที่ตอนแรกยังแทบเป็นบ้าเป็นหลัง เพราะเรื่องของโลกมืดอยู่เลย แต่แล้วว่าตอนนี้เขากลับพลิกกระดานร่วมทางกับอาร์คใน New World ซะอย่างนั้น หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งบุ๊กซิลก็คล้ายกับคิดได้ว่าการร่วมเดินทางกับอาร์คใน New World ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไร ยังไงแล้วเขาสามารถได้ทั้งการเพิ่มเลเวลและส่วนแบ่งจากการขายไอเทมให้กับอาร์ค และในตอนนี้ยังจะได้รับเงินจากการที่หาวัตถุดิบและได้รับสัตว์เลี้ยงที่คนธรรมดาไม่มีทางจะได้รับมา <laughs> แถม ความจริงแล้วบุ๊กซิลนั้นมีความฝันอยู่ เขาอยากจะเป็นตากล้องของช่องโทรทัศน์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบุ๊กซิลถึงได้พกกล้องวิเศษราคาแพงหูฉีกไปไหนมาไหนด้วย และถ่ายทำอาร์คโดยที่ไม่คิดจะเบื่อหน่าย และตอนนี้ความฝันนั่นก็คล้ายกับกำลังจะเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าวตั้งแต่ได้เห็นสิ่งที่ตน ถ่ายทำถูกนำไปออกโทรทัศน์ <laughs> สถานีโทรทัศน์ให้ความสนใจ วิดีโอของอาร์คนิมถ้าหากว่าเราได้เป็นช่างกล้องส่วนตัวของเขาวิดีโอของเราก็ได้ไปโผล่อยู่บนจอโทรทัศน์อีกแน่เลย หลังจากนี้เขาก็ยังจะได้รับส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ 50% นี่เป็นโอกาสที่ได้ทั้งเงินและเดินตามความฝันของตัวเองไปด้วย แม้บางครั้งจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ยุติธรรมและค่าเสียหายหลายๆอย่างไปบ้างแต่บุ๊กซิลก็รู้สึกขอบคุณอาร์คจากใจไม่น้อย เพราะความคิดนี้เองแนวคิดของบุ๊กซิลจึงเปลี่ยนแปลงและเริ่มยอมรับงานจากอาร์ค แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นหมูที่มีความสงบสุขเพียงใดหากใครมาเห็นหมูที่สูญเสียดวงตาสองข้างและมีกล้องวิเศษเสริมเข้ากับตัวละครแล้วล่ะก็ มันก็คงไม่ต่างอะไรกับหนังสยองขวัญเลย เฮ้ยไอหมอนี่มันพอใจกับตอนนี้ซะอย่างนั้น อาร์คเกาศีรษะก่อนจะเดาะลิ้นไปมา หากวิดีโอสามารถนำไปขายได้อาร์คก็ย่อมต้องได้รับด้วยเช่นกัน เรื่องนี้นับว่าดีแต่แล้วทำไมกัน ได้เห็นการนำเอาดวงตาทั้งสองข้างออกมาผนวกรวมเข้ากับคริสตัลและเจ้าหมูที่หัวมีกล้องวิเศษติดตั้งเอาไว้ไม่ต่างอะไรกับไซบอร์กมันทำเอาเขาน้ำตาแทบจะไหลราดาที่รับชมอยู่ก็พึมพำออกมาเช่นกัน เจ้านายขอรับข้าไม่อยากมองเจ้านี่อีกต่อไปแล้วล่ะขอรับ เห็นด้วยละ ครับผมก็ตัดฉากนะครับทุกคน ติ้ง ท่านได้เข้าสู่ดินแดนแห่งคนตาย ท่านได้เข้าสู่พื้นที่พิเศษ สภาพแวดล้อมพื้นที่สามารถส่งผลกระทบ นี่เหรอ ดินแดนของพวกคนตายนะ อาร์คได้รับการยืนยันผ่านทางหน้าต่างข้อมูลและขณะที่เริ่มกวาดสายตามองออกไปยังบึงตรงหน้าหากว่านี่คือดินแดนแห่งคนตายแบบนั้นแล้วก็ต้องหมายถึงพวก undead ระยะทางกว่าจะมาถึงเมืองแห่งคนตายก็นับว่าค่อนข้างไกลไม่น้อย บางทีในเมืองดังกล่าวคงจะมีแต่พวก undead อาศัยอยู่ พื้นที่โดยรอบจึงไม่มีใครอื่นมารบกวน จะอะไรก็ดีอย่างน้อยเรื่องสภาพแวดล้อมพิเศษนี่ก็ไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่ ใน New World สภาพแวดล้อมพิเศษนั้นจะคงอยู่ตามแต่สภาพภูมิประเทศของดินแดนดังกล่าว อย่างแรกที่เขาเคยประสบพบเจอมากับตัวเองนั่นก็คือความหนาวเย็น มันมีผลก็ตอนที่เขาเข้าสู่พื้นที่ภูเขาหิมะในซอแทนดาน จากนั้นก็เป็นคลื่นความร้อนที่เขาได้รับตอนเข้าไปในถ้ำลาวาในครั้งบุกอาเกรอน และพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถเมินเฉยได้เลย แม้โลหิตมืดอย่างดินแดนแห่งแวมไพร์จะส่งผลกระทบต่อผู้เล่นทั่วไป แต่ว่ามันกลับเป็นโบนัสให้กับอาร์ค หากให้อธิบายลงลึกเข้าไปผลกระทบจากสภาพแวดล้อมนั้นจะแบ่งออกได้เป็น2ประเภท อย่างแรกคือการอ้างอิงตามคุณลักษณะธาตุหรือทักษะ ยกตัวอย่างหากก็มีใครสักคนสังกัดธาตุน้ำแข็ง หรือว่าเป็นผู้เล่นที่เรียนเวทมนต์น้ำแข็งไปที่ภูเขาหิมะ พลังอำนาจในการโจมตีหรือแม้แต่พลังเวทของพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาก ส่วนอีกทางหนึ่งหากเวทมนต์ดังกล่าวไปอยู่ในสถานที่ซึ่งมีคลื่นความร้อนก็จะไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และก็ประเภทที่2นั่นก็คือการมีพื้นฐานอยู่กับสายพันธุ์ อย่างเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในป่าหนาทึบก็จะได้รับผลโบนัสเป็นเพิ่มความยืดหยุ่นทางธรรมชาติ 20% หากว่าเป็นเอลฟ์ป่าเอลฟ์ก็จะได้รับโบนัสในการเสริมพลังเวทมนต์ 30% อีกทางหนึ่งพวกคนแคระก็จะได้รับโบนัสหากว่าอยู่ใต้ดินอย่างเช่น dungeon หรือว่าอะไรทำนองนั้น ในอดีตกลุ่มทันบนได้ใช้เวลานานหลายเดือนในวงกตใต้ดินจนได้รับผลกระทบอย่างสิ้นหวังกันมาแล้ว หากพวกคนแคระอย่างบุ๊กซิลไปใช้เวลาในวงกตใต้ดินนานหลายเดือนแทนที่พวกเขาจะได้รับโบนัสกลับมาแทน โทษนะครับพอดีพูดยาวไปหน่อยพูดผิดนะ ด้วยเหตุนี้พลังอำนาจจากการโจมตีของผู้เล่นสามารถแปรผันไปตามพื้นที่ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาร์คจึงเลือกเป็นมนุษย์ตั้งแต่เริ่มเล่นเกม ตามปกติแล้วมนุษย์ไม่ได้โดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่งจึงไม่ค่อยจะได้รับผลกระทบใหญ่หลวงจากสภาพของแวดล้อม มนุษย์จะได้รับโบนัสอะไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ แต่ว่าจุดเด่นส่วนใหญ่คือการที่ไม่ค่อยได้รับผลเสียสักเท่าไหร่นัก จะมีก็แค่พื้นที่น้อยๆพื้นที่จริงๆที่จะทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยง นั่นจึงนับว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพไม่น้อย แน่นอนว่าพื้นที่อย่างดินแดนแห่งคนตายก็เป็นการอ้างอิงสภาพแวดล้อมตามสายพันธุ์เช่นกัน เรื่องตรงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ว่า ความยืดหยุ่นทางธรรมชาตินั้นจะส่งผลกับอัตราฟื้นฟูของพลังชีวิตที่เป็นคนละส่วนกับการใช้โพชั่นหรือว่าเวทมนต์ มันถูกลดทอนประสิทธิภาพไปถึง 50% เพราะเป็นดินแดนแห่งคนตายทว่าเรื่องนี้ไม่น่ากังวลอะไรมากนักเพราะเขาสามารถใช้อาหารได้หลังจบการต่อสู้ในแต่ละครั้งเพื่อทำการฟื้นฟู สำหรับความเหนื่อยล้าเองก็เช่นเดียวกัน อันที่จริงเขามีเรื่องอื่นที่น่ากังวลมากซะยิ่งกว่า นี่แบกิว นายเพิ่งจะเหยียบขี้ไปนะ ฮะ ไหนกัน ฮึอุ้ย แบกิวส่งเสียงร้องครางออกมาในขณะที่ถอยเท้าออกไปตามคำของอาร์ค ไม่ช้าเท้านั้นพลันจุ่มเข้าไปในบึงน้ำก่อนที่พลังชีวิตจะลดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนที่คิดเอาไว้เลย ก็อาร์คมันหลอกว่าเหยียบขี้นะทุกคนนะแล้วก็ให้ไอ้นี่มันถอยออกไปโดนแอ่งน้ำจนเลือดลดนะทุกคนนะ อาร์คยิ้มก่อนที่จะพยักหน้าให้ความจริงแล้วอาร์คก็ค่อนข้างคุ้นชินกับพื้นที่แบบนี้ มันคือบึงมืดมิดที่ถูกล้อมเอาไว้ด้วยต้นไม้ตายซากและกลิ่นเหม็นเน่ากระดังเข้ามา กับพื้นที่เช่นนี้สิ่งที่เขาต้องให้ความระมัดระวังพิเศษนั้นไม่ใช่ monster แต่ว่าเป็นบึงน้ำ หากเขาเผลอตัวโดนบึงน้ำนั้นแม้เพียงนิดเขาคงจะได้รับพิษร้ายแรงมาแน่ โทษทีนึกว่าขี้นะแต่ว่าที่จริงมันก็แค่โคลนเอง อาร์คนิม แบกิวทำอะไรอยู่นะครับถอนพิษให้บอนนี่ก่อนสิ นี่นายรู้อะไรไหม สมุนไพรรักษาคิดราคา70เหรียญเงินนะ อาร์คยื่นยาแก้พิษให้ก่อนที่จะหัวเราะออกมา ฮีเอามาเถอะครับ บุกซิลคว้าขวดยานั้นเอาไว้ก่อนที่จะราดตัวของแบกิว ด้วยเหตุนี้แบกิวจึงพ้นสภาพของอาการติดพิษและจ้องมองอาร์คด้วยใบหน้าแทบจะนองน้ำตา กระผมรอดแล้วขอบคุณนายท่าน ใช่นายรอดแล้ว เหมือนที่คิดเอาไว้กระผมมีนายท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างหมาป่าและหมูน้อยทั้งสองคล้ายๆกับจะลึกซึ้งขึ้นไปทุกๆวันเพราะการกระทำของอาร์ค อย่างไรแล้วอาร์คก็มั่นใจได้แล้วว่าบึงพวกนี้มีพิษจากเหตุการณ์เมื่อครู่ แถมพื้นที่แถบนี้ก็ไม่ได้มีแต่บึงน้ำยังพอมีส่วนที่เป็นพื้นดินระหว่างบึงให้คน 3-4 คนสามารถเดินผ่านไปได้ แต่เส้นทางผ่านบึงน้ำพวกนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนเอาเรื่อง ถ้าไม่มี monster อยู่ก็น่าจะขี่ราดันได้นะ โดยธรรมชาติของราดันนั้นมีภูมิต้านทานพิษที่ค่อนข้างสูงบุ๊กซิลก็สามารถขี่แบกิวได้จึงไม่ใช่ปัญหาแม้ว่าจะไม่มีความสามารถในการต้านพิษแต่ว่าอย่างน้อยก็สามารถกระโดดไปได้ไกลหลายสิบเมตร และด้วยระยะของความกว้างของบึงเท่าที่เห็นก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้การขี่สัตว์พาหนะมันจึงทำให้การเดินทางของพวกเขารวดเร็วมากขึ้น ผ่านไปสักพักใหญ่หลังจากที่พวกเขาเข้าสู่เขตบึงในที่สุดแบกิวก็ออกนำหน้าที่ออกนำหน้าไปก็หยุดลงก่อนที่จะกระดิกจมูกไปมา แบกิว มีไรเหรอ ข้าได้กลิ่นซากศพเน่าเปื่อย ซากศพเน่าเปื่อย อาร์คมองออกไปรอบๆพื้นที่อย่างเป็นกังวล ที่แห่งนี้คือเขตดินแดนแห่งคนตายหากมันจะมีกลิ่นศพเหม็นเน่าก็ต้องหมายถึงมี monster undead อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณนี้ ความจริงแล้วเขาก็เข้ามาเขตบึงนี้ลึกไม่น้อยมันก็น่าจะได้เวลาที่จะเริ่มพบเจอกับ monster บ้างแล้ว ทว่าราดาร์กที่สอดแนมอยู่บนอากาศกลับมาพร้อมๆกับสั่นหน้าให้ เฮ้ยข้าพยายามแล้วขอรับแต่ก็ไม่พบเห็นสักตัวเลย Monster ที่มองไม่เห็น ยังดีที่แบกิวมีการตอบสนอง อาร์คครุ่นคิดอยู่ในขณะที่โดนขัด อย่างกระทันหัน ราดันร้องออกมาก่อนที่ขาข้างหนึ่งจะถลายลงไปยังบึง ด้วยสัญชาตญาณอาร์คกระโดดออกมาจากหลังราดันลงไปกับพื้น เขาพอจะเข้าใจเรื่องราวได้แล้ว ตอนนี้มือเน่าคู่หนึ่งกำลังผุดออกมาจากบึงและดึงขาของราดันพยายามจะลากลงบึงน้ำ monster ที่ซ่อนตัวในบึงงั้นเหรอ ราดันปลดปล่อยการแปลงร่าง คมดาบแห่งความมืด อาร์คกวัดแกว่งดาบพยายามจะเฉือนแขนข้างนั้นที่รั้งขาของราดันเอาไว้ออกไป ขณะนั้นเองร่างของราดันเปลี่ยนกลับเป็นงูก่อนจะเลื้อยเข้าไปประจำตำแหน่งที่เอวของอาร์ค ราดันคล้ายกับจะถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนที่ราดาร์กจะเป็นฝ่ายร้องออกมาถัดจากนั้น เจ้านายที่บึงนั่น ใบหน้าของอาร์คต้องแข็งค้างขณะที่หันกลับไปมอง ปุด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 ก็เป็นเสียงคล้ายๆน้ำเดือดนะทุกคน มันไม่ใช่แค่พื้นที่ตรงนี้เท่านั้น บึงโดยรอบทั้งหมดกำลังมีฟองอากาศผุดออกมาก่อนจะมีร่างสีดำเริ่มลุกคลานขึ้นมาทีละตัวทีละตัว กลิ่นของเนื้อเน่าตลบอบอวนไปในขณะที่ร่างนั้นเผยขึ้นซึ่งเป็นโครงกระดูกที่มีเนื้อเน่าติด มันยังมีทั้งหนอนและปลิงเลื้อยไชไปมาตามผิว มันน่าขยะแขยงจนทำเอาไม่อยากจะกินอาหารไปได้สัก3 ปี ทว่าที่อาร์คกลัวนั้นไม่ใช่รูปลักษณ์ของ monster เหล่านี้ บ้าเอ้ย จำนวนของ monster ที่ปรากฏขึ้นจากบึงนั้นมีเกือบ100ตัว ด้วยการใช้เนตรแห่งแมวเขายืนยันชื่อของพวกมันว่าซอมบี้เชื้อรา และพวกมันยังมีเลเวลสูงถึง300ครับผมก็สำหรับ ARK ในตอนนี้ก็จบไปแล้วนะฮะทุกคน ขอขอบคุณที่รับฟังผมมาจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกกันเข้ามานะครับก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ที่กด Subscribe หรือว่าเข้ามาฟังเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฟังจนจบด้วยนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปผมน่าจะทำพรุ่งนี้นะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็ดึกมากแล้วเนาะผมเลิกงานกว่าจะกลับถึงบ้านก็นู่นน่ะเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะทุกคนนะก็เลยทำให้การทำคลิปของผมมันต้องลดน้อยถอยลงไปนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้ทำพาร์ทไทม์ไม่เรียกพาร์ทไทม์วันไหนที่ผมไม่ได้ทำงาน overtime หรือว่าไม่ได้ทำ OT เนี่ยผมก็จะกลับมาทำให้เยอะๆเหมือนกับที่เคยทำนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่จุใจนะ สวัสดีครับ